แพทริเซีย กู๊ด แม้จะตั้งท้อง คุณแม่ป้ายแดงคนนี้ก็ยังไม่วายที่จะไปออกกำลังกาย ได้ควงคู่สามีโน้ต วิเศษ ไปออกกำลังกาย เพื่อฟิตร่างกายต้อนรับเบบีตัวน้อย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักของคุณพ่อที่คอยดูแลคุณแม่อย่างดี อยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะไปทำอะไร เมื่อแพทริเซียได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ ความสดใสความฟิตของคุณแม่ ที่เตรียมตัวต้อนรับเบบีตัวน้อย ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ